สวัสดีนะครับ EP นี้เดี๋ยวพามาดูฝาหม้อน้ำอันนี้นะ ก็ใครที่คิดจะซื้อมาใส่นะครับ ก็อยากลองก็ลองนะครับ พอดีผมมีประสบการณ์กับฝาหม้อน้ำอันนี้ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับ โอเคสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่องด้วยนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็อีกนิดเดียวครับจะ 10 ล้าน Subscribe นะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ มาดูกันเลย เห็นอะไรไหม นี่ครับ รอยคราบมันไหลเห็นไหมนี่ครับ ทีนี้เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะว่าฝาหม้อน้ำอันนี้ ใช้แรกๆจะไม่เป็นอะไรนะครับ แต่ถ้าใช้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเป็นแบบนี้ครับ มีคราบน้ำรั่วออกมานะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเด้อ นี่ครับ ไม่มีน้ำเลยเห็นไหม น้ำนี่แห้งไปเลยครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเติมให้ดูนะ ผมมีน้ำอยู่ขวดหนึ่งนะครับ ก็ฝาหม้อน้ำอันนี้นะครับ ก็คือน้ำมันคุมแรงดันไม่ได้นะครับ ผมคิดว่าไอ้ตัวลูกยางมันเนี่ย ลูกยางมันเนี่ย พอใช้ไปใช้ไปแล้วมันคุมแรงดันไม่อยู่ครับ ยางมันเสื่อมสภาพนะเนี่ย ก็เลยต้องเติมน้ำตลอดนะครับ พอเครื่องร้อนมันก็ดันออกรั่วออกเดี๋ยวผมจะเติมให้ดูด้วย เนี่ยครับเกือบครึ่งขวดอะดูดิ ก็นะครับ ฝากไว้ครับ ถ้าใครจะซื้อฝาแบบนี้มาใส่นะครับ